ไก่ก็ไข่อยู่ในเล้าก็ขวดของเรา ก็ควายเข้านา ก็คนขึงขัง ระฆังข้างฝา งูมูใจกล้า งูใจใช้ดี ให้สิ่งดีดัง ให้ช้างวิ่งหนี แต่ตาลังวี แต่แชร์หูกัน จะหญิงโสภา จะชนะหัวมัน แม่ตาขุนหัน ทหารใช้เวลา ทหารโยแน่ขาว มาเดินเข้าเดินย่องตัวเดินไม่มองตัวเด็กต้องมีมน อาเต่าหลังตุงแล้วเฮินแน่เหินทหารอดทน แล้วหงทำไม่ยง นั่นหนูขวักไขว่ตัวไม่ไม้ครับผม ก็ไก่
ทอธง
ตะทงทำไม่ยมแล้วหนูขวักไขว่แม่ปล่อย
บอใบไม
หนูปล่อย้ เราไปไม้
ทับถม
ครับผม มาปลาตากลมมาพึ่งทำรัง มาฝาทนทาน มาพานวางตั้ง มาพัดสะอาดจัง มาสำเภากลางไป เอามาคึกคักเราอยากเที่ยวใหญ่ เราเรือพายไป เราลิงหลายเอา เราแหวนลิงยาสาลายเงียบเดียวเลือกสีหนวดเจ้าเสือเจ้าขมอ เขาหยิบใส่ผ้า พระจุลาพระไม่ยอคืออ่างเมียนอน อะไรอ่ะ
ฮอ
ฮองฮอนกฮูกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮอนกฮูกตาโต
ฮอนกฮูกตาโต
ไหนจบแล้วทำยังไงคะ
สวัสดีค่ะ